ครูก้อย Amazing มากเลยอะคน40
คุณหมอบอกว่าถ้ามีเนื้องอกขนาดเนี้ยไม่น่าจะมีธรรมชาติได้นะอะไรเงี้ยน้องก็มาธรรมชาติค่ะ
แม่ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าวโอ๊ตค่ะ
แม่ข้าวโอ๊ตได้ข่าวว่ากำลังจะไปกินยากระตุ้นไข่
คือที่จริงแล้วค่ะก่อนหน้านั้นนะคะไปทำ IUI ค่ะได้ปรึกษาทางแอดมินว่าเราอยากทำ IUI เราจะควรบำรุงยังไงแต่เราบำรุงแบบ ไม่เต็มที่ค่ะคุณก้อย
เดี๋ยวทำไม
IUI ครั้งแรกติดนะคะน้องหัวใจหยุดเต้นค่ะ
อ๋อคือครั้งแรกก็คือเริ่มบำรุงแล้วก็ติดด้วย
หยุดกัน ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นคือเรายังไม่ได้จริงจังเคร่งครัด
ไม่ได้เคร่งครัดค่ะหันมาเคร่งครัดหลังจากที่คุณหมอบอกว่าหลังจาก1 เดือนมาปล่อยได้ก็เลยปรึกษาแอดมินไปอีกว่าต้องทานอะไรบ้างตัวไหนหลังจากนั้นก็คือทานครบทุกตัวเลย
คราวนี้ก็ตามสูตรแล้วเพราะว่า
ว่าน้องหยุดไปเองตอน8 วีคค่ะน้องมีหัวใจแล้วค่ะแต่หยุด
อ๋อเหรอคะจริงๆคืออัลตราซาวด์เจอหัวใจแล้วด้วยหัวใจก็ฝ่อไปจริงๆมันก็คือตัวอ่อนโครโมโซมผิดปกติซึ่งมันก็มาจากไข่เรายังไม่สมบูรณ์แต่ว่าบังเอิญเชื้อดีอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบเราตัดสินใจลองดูอีกสักครั้งหนึ่งว่าถ้าเราบำรุงเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราจะสามารถมีได้ไหมเพราะเขาไม่คิดจะมีธรรมชาติได้อยู่แล้วค่ะเพราะคุณหมอบอกว่าเรามีเนื้องอกน่าจะมีได้คุณหมอก็เลยบอกว่าลอง
แบบ
IUI ไหมแต่พอเราบำรุงน้องก็มาธรรมชาติค่ะ
โอ้ครูก้อยแบบโอ้ย Amazing มากเลยอะคน40ของแม่มันดูง่ายมากอะ
ใช่ค่ะ
คนอื่นเขาแบบกว่าจะคัดโครโมโซมกว่าจะกระตุ้นไข่ของแม่เนี่ยครูก้อยว่าจริงๆผู้ชายไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะของเขาก็บำรุงของก้อยตามปกติเหมือนกันใช่ค่ะให้ทานตั้งแต่ตัวโปรตีนอะไรเงี้ยค่ะดูทุกอย่างแล้วก็ให้ทานตามเหมือนกันทุกอย่าง
อ๋อเหรอคะ อ๋อพ่อก็บำรุง เขาก็กินเฟอร์ต้า
ใช่ค่ะของแม่โปรตีน
แม่กินเฟอร์ตี้
ค่ะ
พ่อกินตัวใหม่ไหมตัว MCO อ่ะเนี่ย
ได้ทานค่ะแล้วก็คุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าอันนี้ช่วงนี้เดี๋ยวไข่ตกนะแค่นั้นเลยค่ะน้องก็มาธรรมชาติเลยค่ะเขาก็จะดีใจมาก
คือตอนแรกอ่ะแม่ก็กะ IUI ครั้งที่2ไม่ได้กะว่าจะปล่อยธรรมชาติ
ใช่ค่ะไม่ได้กล่าวว่าจะปล่อยเพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้ามีเนื้องอกขนาดเนี้ยไม่น่าจะมีธรรมชาติได้นะอะไรเงี้ย
มันกี่เซนกันนะคะแม่
เราก็ ประมาณ6 ได้ค่ะคุณก้อย
โอ้ใหญ่นะเพราะว่าเนื้องอกถ้าเกิน4เซนนะส่วนใหญ่ก็คือแบบพิจารณาผ่าแล้วแค่นี้แม่บำรุงอะไรบ้าง
ค่ะ อันดับแรกแม่ก็จะกินเฟอร์ตี้ค่ะแล้วก็เพียวกรีนเพียวเลสต้องมาแต่ว่าน้ำมะกรูดยังไงก็ต้องสอนค่ะคือน้องๆท่านอื่นอะไรเงี้ยก็จะแบบทำไมมีได้ทำไมถึงได้แบบมาไวจังเลยอะไรเงี้ยก็แนะนำไปท่านอื่นก็ติดนะคะ
โอ้ยจริงเหรอ
ตอนนี้น้องก็มีธรรมชาติค่ะ
นานไหมคะคนที่บำรุง
เขาก็เริ่มบำรุง 2-3 เดือนค่ะคุณก้อยตามๆกันมาค่ะ
แล้ว ก็ท้องธรรมชาติด้วยของแม่ก็3เดือนไหมกี่เดือนที่บำรุงอยู่
ถ้าของแม่เองบำรุงเต็มที่2 เดือนเต็มๆนะคะก็คือ
เต็มเต็ม
overall อะไรทุกอย่างบำรุงตามคอร์สจริงๆจังๆเลยค่ะไม่ขูดมดลูกด้วยเพราะว่าครั้งที่แล้วคือต้องขูดมดลูกแล้วก็2 เดือนบำรุงเต็มๆแล้วน้องก็มาธรรมชาติเนี่ย
แสดงว่าขนาดขูดมดลูกผนังมดลูกไม่บางนะจริงๆคนขูดมดลูกส่วนใหญ่ผนังจะบางต้องรอแบบ
ใช่ค่ะ
4-5 เดือนแต่แม่กินโปรตีนมาตั้งแต่ก่อนท้องแรกด้วยแหละมันสะสม
ก่อนหน้านั้นแล้ว1 เดือนค่ะ
ถ้ารวมมาตั้งแต่ครั้งก่อนก็คือประมาณ 3
ก็ประมาณ 3 เดือนได้ใช่ค่ะ
มดลูกก็ไม่บางปัจจุบันนี้คือ16 วีค
ใช่ค่ะตอนนี้ต้องตรวจโครโมโซมผ่านเรียบร้อยค่ะ
นี่ โอ้ยอันนี้แหละสบายใจมากก็คือ
ใช่อันนี้สบายใจมากค่ะลุ้นในทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ลูกสาวหรือลูกชายยังลูกชา
ลูกชายค่ะ ได้ลูกชาย
ย แล้วมาธรรมชาติ
ใช่ค่ะเขามาธรรมชาติอย่างที่คุณหมอบอกว่าที่จริงแล้วมีเนื้องอกด้วยอายุ40ด้วยอะค่ะการมีธรรมชาติมันยากมากคุณหมอก็ยังบอกเลยว่ามันมหัศจรรย์มากเลยนะแม่เราโครโมโซมปกติด้วยอะไรเงี้ย
ยากมาก โอกาสของคน 40อะประมาณ 5% เป็นผู้หญิงปกติด้วยนะแต่แม่เป็นผู้หญิงที่มีเนื้องอกมาด้วยมันโอกาสน่าจะน้อยกว่านั้นแต่ครูก้อยว่ามันทัดทานความสมบูรณ์ไม่ไหวหรอกนะคะไม่มีอาการแพ้ท้อง
ค่ะ ค่ะ ไม่มีอาการแพ้ท้องเลย
อภิชาตบุตรจริงๆครูก้อยมาแสดงความยินดีแม่ฝากหน่อยบางคน 40 ก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มเสื่อมไปเยอะอะไข่ก็แก่ทำไมทำไม่ท้องสักทีฝากบอกแม่ๆหน่อยค่ะ
ค่ะ ใช่ ก็อยากให้กำลังใจแม่ๆคนอายุ40อย่างเราค่ะถ้าเราบำรุงดีตั้งต้นดียังไงก็สำเร็จค่ะจริงๆค่ะใช่
ต้องมีกำลังใจอย่าท้อดูแลร่างกายก่อนแต่ถ้าเรามีปัญหามาก
ค่ะ
ยังไงเราก็ต้องร่วมกับทางการแพทย์ด้วยมันก็จะไม่ช้าเกินไป
ได้ค่ะ
ยินดีด้วยแม่ข้าวโอ๊ตโอเคบ๊ายบายขอบคุณมากแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะครูก้อย